นั่นพ่อแม่
เอาอีหลาโยนมาอย่างน่ะ
พ่อแม่
ก็อีหลาโยนออกว่าหั่นน่ะ
ถ้าหลายย้อนพ่อแม่ต้องหับ
อ่า
รายการ แล้วแต่ตั้งชื่อรายการว่าอะไรดีฮะ
บึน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 
นักบาสน้อย
โอเค
<laughs>
รายการสำหรับเด็กที่แท้จริง
อะไรนะเขาตั้งชื่อว่าอะไรดีลูก
ก็ตั้งชื่อว่า
ฮะ
รายการเด็ก story
เหรอลูก
โอ้
เออมีแต่คนเก่งๆไงลูกแล้วให้พี่เอาให้ลูก
บัวจิ๋วชมยังเก่งได้บัวจิ๋ว
อืม
ป้าเสียงแม่
อืม
อย่างเก่ง พูดหน่อยๆนะ
ถ่ายเล่าเรื่องนะสู้ได้
ต้องไปได้ไหมอ้ายเกือบได้เกือบได้เกือบได้นิดนึงลูกนิดนึงลูกน่านเห็นไหมสำเร็จเห็นไหมเก่ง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 สุดยอดเลยอ่ะมันมีลองดูสิลูก มันมีโอ้อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเอาใบบัวดูสิ ใบบัวลองดูลูก สามสี่โอ้ยเกือบเกือบอีกนิดนึงพยายามพยายามพยายามโอ้เก่งมากเลยลูกเก่งมากเลย
น้องน้อง
เก่งเก่งเก่ง
มาดูพี่ทำมาดูพี่เล่นมานั่งดูก่อนมา
นี่ อีกนิดเดียว นิดเดียวนะครับอีกนิดเดียวนะลูก
น้องอย่ามานั่งดูพี่เล่นมันที่โดนลูกหลง นั่งตักแม่ก็ได้นั่ง ไหม
น่าที่กินหน่อย อันนี้ขอทิปเดียว
รายการสำหรับเด็ก
ต้องถ่ายยาวไหมลูก ต้องถ่ายยาวไหม
ต้องถ่ายสัก3 นาทีหรือ4นาทีถึงจะเอาลงยูทูบได้
เหรอ
ครับ
อ้าวนานป่านนั้นเหรอ
เอาไม่นานหรอกเพราะตอนที่ถ่าย
เหรอ
มา ถ่ายมาแค่ไม่กี่วิยายคิดว่าแค่ไม่กี่วิแต่ตอนนี้1 นาทีแล้วถ่ายมา
หนึ่งนาทีแล้วจาก2 นาทีเอาแค่2 นาทีก็พังพอมั้ง
เอาไม่ได้ครับ2 นาทีมันลงยูทูบไม่ได้
เหรอเหรอลูก
อุ้ยบอลบอลจะร่วง
ไหนเอาบอลจะล่วงไปเออเอาให้น้องลูกโอ้เด็ก เด็กๆกำลังเล่นกีฬา
ชุดบัส วิธีการชุดบัสที่แท้จริง
การเล่นบาสกันฝึกลูก เราต้องฝึกการเล่น
<laughs> ดูน้องแต่ละคน
ตัวจิ๋วสองตัว
ใช่น้องน้องคนสองตัวเล่นส่วนน้องอีกคนนึงก็
อ่าอ่า อ่าลองชุดดูลูก ลองชุดดู
เลย
3 นาทีดีไหมเอา3 นาทีดีไหมลูก3 นาทีลงได้ไหมลูกอ๋อเกือบได้เกือบได้
3 นาทีลงได้แน่นอนนอนครับ
เหรอลูก
หรือ
ต้อง สามหรือ3 ถึง 4 นาทีใช่ไหม
ใช่ฮะสามถ่ายได้สามถึง
โอ้เก่งเก่งมากเลยลูกสุดยอดเลย
ยี่ สามารถถ่ายได้ถึง1 ชั่วโมง
โอ้โหนานจังลูกอ่ะหนึ่งสองสามตัวจิ๋วใบบัวคนสวยลูกอ่ะหนึ่งสองสาม
มาดูกันว่าเจ้าจิ๋วน้อยเราจะทำได้หรือไม่
หนึ่งสองสามอ่ะหนึ่งสองสาม
โอเค
ชุ
เริ่มเลยชุดเลย
ด ชุดเลยชุดเลย
ชุดเลยโยนเลยโยนเลย
ชุดเลย
กลัว
<laughs> อ่ะเร็ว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 ชุดเอา
โอ้ไม่กล้าครับทุกคนลองกันต่อ
ไม่กล้าไม่กล้า
ไม่ว่าออกเร็วออกเร็วฮึบ
มันสูงลูก เอ้าโอ้
โอ้ เกือบเข้าแล้ว
ระวังลูกระวังลูก
เด็กไทยเด็กไทยเด็กไทย
อ่า
ไอ้ดิเท้ากูเจ็บเท้ากูตาวะ
อืม
เอาอย่าพัก
อืม
ใครเหยียบ
เหยียบขาสิงโต
เหยียบเท้าแตก
รายการเด็ก
รายการเด็กรายการเด็ก
ดู ดูนะ แล้วก็เราแค่ถ่ายเป็นรายการให้พวกน้องเล่นด้วยกัน
แล้วเลิกความสนุกสนานของเด็ก อ้าวสุดยอดเลยเก่งมากเลยลูกเก่งมากเก่งมากเก่งมาก เอามีแต่คนเก่งๆเลยลูก มีแต่คนเก่งๆเลยลูก
โอ้
เออสุดยอดเลยสุดยอดเลย
เอาไปช่วยเลย
อ่ะพี่ไม่มีชุดเลยลูก
วิ่งเลยวิ่งเลย
เร็วๆน้องเจนน้องเจนเร็วๆเร็วๆน้องเจนน้องเจนน้องเจนอ่ะบึ้มบึ้มบึ้มโอ้ยเก่งมากเลย ปรบมือ
มันอ้างนะ
โอ้โหสุดยอด
สุดยอดเลยเด็กๆ
สุดยอดเลยลูกสุดยอดเลย เก่งเหมือนพี่มัดหมี่เลย
ตอนนี้คลิป4 นาทีแล้ว
โอเคไหมโอเคแล้วนะหนึ่งสองสามโอ้โหเกือบนิดนึง